เออกูเอาด้วยนะ
พี่เมียเถอะขอเล่นหน่อย
แบบ จะยึดให้เอาแบบว่าที่สิ่งได้เดียว เชื่อมันเลยทุกคนมันแบบมีมันเรื่องของตัวเอง
กูรำมานานพวกมึงไม่ห้ามกูสักคนหรือไง นี่คือ ที่ตักขยะจาก dark web ถ้าคุณใช้มันตอนตี 3จาก dark web คุณจะเปลี่ยนจาก Among Us เป็น Imposter
ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา จนถึงเวลา 12 นาฬิกานะครับ 4. บุคคลภายนอกที่มาปฏิบัติหน้าที่กับเครือข่ายผู้ปกครอง หรือครูประธานสีรองรับ สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันนะครับ กระทรวงกลาโหมเท่านั้นครับ